สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทแม่ทองสุข ทั้ง เอ็ม ที เอส Gold และ เอ็ม ที เอส Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
สวัสดีค่ะ ธนาคาร แผนกบัตรเครดิต ขอแจ้งว่าท่านได้ใช้บัตรเครดิต ซื้อของมูลค่า สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท กดเก้าเพื่อติดต่อพนักงาน กดหนึ่งเพื่อฟังใหม่อีกครั้ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับวันนี้ไม่ได้มาบอกนะครับว่าทำยังไงถึงร่ำรวยทำยังไงจึงประสบความสำเร็จแต่วันนี้ครับคุณผู้ชมครับรายการเป็นเงินเป็นทองจะพาไปดูกรณีที่ต้องบอกว่าเป็นภัยสังคมอย่างรุนแรงนะครับนั่นคือเรื่องเกี่ยวกับแก๊ง Call Center แก๊งที่หลอกแก๊งที่สร้างความเสียหายสร้างความทุกข์ให้กับผู้คนไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเพศไหนวัยไหนแต่ว่ากรณีล่าสุดนั้นเหยื่อเป็นผู้สูงอายุอยู่ในวัยบั้นปลายของชีวิตมีเงินหวังว่าจะสบายไม่เป็นภาระลูกหลานไม่เป็นภาระของสังคมแต่ว่าแก๊งนี้ทำให้คุณป้าท่านนี้คุณยายท่านนี้ได้รับความทุกข์อย่างหนักทีเดียวนะครับรายการเป็นเงินเป็นทองวันนี้มาที่นี่ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.มีความตั้งใจอย่างยิ่งนะครับว่าเราไม่อยากเห็นใครต้องตกเป็นเหยื่อรายต่อไปแต่ว่าจะเป็นอย่างนั้นได้จริงๆหรือไม่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันรวมทั้งคุณผู้ชมเองด้วยนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นพิเศษนะครับจากท่านรักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.ท่านพันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์ให้เกียรติให้เรามาทำรายการที่นี่นะครับสวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับ
ครับ เรื่องของแก๊ง Call Center
ครับ
นะครับทำไมครับท่านเลขาครับ ข่าวคราวที่ปรากฏทางทีวีวิทยุหนังสือพิมพ์ก็เยอะแยะมากมายเขาก็พูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองทำไมจึงยังเป็นเอ่อทำไมจึงยังมีคนตกเป็นเหยื่อแก๊งประเภทนี้ทำไมจึงมีเหยื่อเกิดขึ้นได้ไม่เว้นแต่ละวันเลยเป็นเพราะอะไรครับ
คือส่วนใหญ่แล้วเหยื่อที่ถูกหลอกลวงเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็น คนซึ่งอยู่ในอีกสังคมหนึ่ง แล้วก็อาจจะอยู่ในสังคมปิด
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ รับรู้ข้อมูลข่าวสารทั่วๆไป
ไม่ ไม่เกี่ยวกับความรู้สูงความรู้ต่ำใช่ไหมครับ
ครับไม่ไม่จำเป็นฮะ
คือโดนหมดได้หมดเลย
รายหนึ่งก็เป็น ผู้ที่ค้าขายอยู่ในตลาดประตูน้ำฮะก็คือตื่นมาก็ทำค้าขายไปจนถึงเย็นค่ำไม่มีโอกาสได้ฟังข่าวไม่ได้ดูทีวี
อ่าพ่อค้าแม่ขาย
ไม่ได้ฟังวิทยุ เย็นกลับก็สี่ห้าทุ่มเช้าตีห้าหกโมงก็มาใหม่เพราะนั้นโอกาสที่จะรับฟังข้อมูลข่าวสารนี่ก็น้อย
คือทำมาหากิน
ครับครับคนทำงานอันนี้หมายถึงอีกอีกที่ไม่ได้อยู่ในระบบนะฮะ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
อืม
นะครับซึ่ง อาจจะต้องอยู่เฝ้าบ้านคนเดียว นะครับแล้วก็ อาจจะมีญาติพี่น้องนะครับมาดูแลแต่ว่าในช่วงเวลาทำงานเนี่ยก็คงไม่ได้มีอยู่ด้วยก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งกลุ่มนี้ก็จะมีเงิน
ครับ อืม
ที่ที่เก็บสะสมมานะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มเหล่านี้โอกาสที่จะ เอ่อเสียเงินหรือว่าถูกหลอกเนี่ยมีมีมากพอๆกับอีกกลุ่มหนึ่งครับ
ครับท่านเลขาใช้คำว่าเป็นคนที่อยู่ในระบบปิด
ครับ
นะครับไม่ใช่ไม่เกี่ยวว่าความรู้มากความรู้น้อย
ครับ ครับ
จบป หก มสามปริญญาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไม่ใช่ตรงนั้นแต่อยู่แต่อยู่ที่ว่าอยู่ในระบบปิดในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารหรือไม่
เพราะว่าเท่าเท่าที่เรา ใช่ และเท่าที่เราได้ดูผู้เสียหายเนี่ยบางคนก็เป็นอดีตข้าราชการ
ครับ
นะครับบางคนก็เป็นผู้ที่จบการศึกษามาจากต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้น
อืม ครับ
แม้กระทั่งมีหนุ่มนักเรียนนอกก็ยังเคยโดน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าผู้นั้นเนี่ยได้รับฟังข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
คือโดนหมดเลยเหยื่อตั้งแต่ป สี่ ยันด็อกเตอร์
ครับ
นะฮะไม่จำกัดความรู้นะฮะ
ครับ
ครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ในระบบปิดในการรับรู้ข่าวสารข้อมูลหรือไม่นะฮะ
ครับครับครับ
นะครับความรู้ต่ำสุดที่ถูกหลอกความรู้สูงสุดที่ถูกหลอกเนี่ยระยะห่างกันเยอะไหมครับ
เยอะฮะ ต่ำสุดที่ถูกหลอกก็คือคนที่ไม่จบม หก
ครับ
ก็โดน
อืม
รวมทั้งคนที่จบการศึกษาระดับปริญญาเอกก็มีเป็นนักเรียนนอกนักเรียนทุนเยอะแยะก็มี
ครับ อ่า โดนได้หมดเลย
ครับแล้วก็คนวัยหนุ่มวัยทำงาน
ครับ
นะครับแล้วก็จบมาจากต่างประเทศ
ครับ
อาจจะเป็นสังคมอินเตอร์
อืม
มาอยู่เมืองไทยใหม่ๆ
ครับ
พอโดนโทรศัพท์อย่างนี้เข้าก็ตกตกใจ
อืม
อย่างนี้เป็นต้นฮะ
ครับครับที่
ก็ไม่จำเป็นจะต้อง
ครับ
มีความรู้มีประสบการณ์หรือไม่
อ่า
นะครับมันอยู่ที่เรารับฟังข่าวสารมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ครับ ท่านเลขาหลังจากที่ติดตามตรวจสอบคดีนี้มาเนี่ย แก๊งนี้มีวิธีการเลือกเหยื่อยังไงครับ
การเลือกเหยื่อเขาก็จะใช้ระบบ voice over ไอ พี เนี่ยนะครับส่ง เอ่อเหมือนโทรเข้าไป
ครับ
นะครับเป็นเป็นเทปโทรเข้าไป
ตอนเสียงโทรเข้ามาหาเหยื่อเนี่ยเป็นเสียงเทป
ก็โทรเข้ามาเราก็รับสาย แล้วก็เหมือนที่เราได้รับฟังกันก็คือสวัสดี
ครับ
ที่นี่ศูนย์บริการบัตรเครดิต นะธนาคารก็แล้วแต่เขาจะบอกชื่อแต่ ตอน
A B C D
แล้วแต่นะครับแล้วก็ คุณมีหนี้ ค้างชำระบัตรเครดิต
อืม
ติดต่อพนักงานกดศูนย์
ครับ
ครับ ถ้ากดศูนย์เข้าไปก็เข้าทางเข้าเรียบร้อย
อืม
พอกดศูนย์เข้าไปเขาก็บอกสวัสดีค่ะที่นี่ศูนย์บริการ ธนาคารทางโทรศัพท์
ครับ
ของธนาคารแล้วแต่เขาซึ่งถ้าเขาบอกธนาคาร A ก็เป็นศูนย์ของธนาคาร A
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะบอกว่าคุณเป็นหนี้บัตรเครดิต
อืม
นะ สามหมื่นกว่าบาท สองพันอะไรก็ว่าไป
ครับ
แน่นอนครับคนที่โทรเข้าไปกดศูนย์เข้าไปเขาต้องปฏิเสธว่าเขาไม่เคยเป็นเขาไม่เคยเป็นหนี้แล้วถูกรูดที่ไหนเขาบอกรอเดี๋ยวนะคะ
ครับ อืม
อขอตรวจสอบก่อน
คือพอหลังจากกดศูนย์ไปเนี่ยจะเริ่มได้คุยกับพนักงานปลอมแล้วใช่ไหมฮะ
พนักงานธนาคารปลอม
อ่า เพราะว่าโทรมาตอนแรกเนี่ยเป็นเสียงจากเทป แล้วก็แน่นอนนะครับ การที่เราอยู่ดีๆ ไม่ได้ตกเป็นหนี้ซะหน่อย หาว่าเราเป็นหนี้เนี่ย สุจริตชนทั่วไปย่อมอยากที่จะเคลียร์ตัวเอง เพราะเราเป็นผู้บริสุทธิ์
ครับ ครับครับ
อ้าว เขาบอกให้กดศูนย์ก็กดซะเลย
ครับ ครับ
การกดศูนย์นี่แหละว่ากันว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความเสี่ยงแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
พอกดเข้าไปแล้วก็พูดคุยนะครับกับพนักงานปลอม
พอกดศูนย์ไปเริ่มมีพนักงานเป็นๆตัวปลอม
ตัวปลอม
มารับสายแล้ว
ถูก
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
แล้ววันสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ครับผมพอดีเมื่อกี้มีโทรศัพท์แจ้งอะครับว่าเออผมเป็นยอดบัตรเครดิตสามพันกว่าบาทนะครับ
ไม่ทราบผมกำลังในสายอยู่กับคุณพี่ครับเดี๋ยวผมเช็คข้อมูลนะครับ
สมชายประเสริฐศรีครับ ครับ
คุณพี่สมชายครับผมเพื่อการตรวจสอบข้อมูลและคุณพี่อยากถูกต้องและรวดเร็วนะครับผมยืนยันหมายเลขบัตรประจำตัวสิบสามหลักด้วยนะครับ
ครับ
คุณพี่สมชายครับผมกำลังสายรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมการตรวจเช็คข้อมูลนะครับว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับสายรอสักครู่เดียวครับ
ครับ ครับครับ
ในเรื่องของแก๊ง call center เนี่ยนะครับอยากจะให้ ท่านทั้งหลายนะครับได้เข้าใจ องค์ประกอบของแก๊ง call center นะครับมันเป็นองค์กรอาชญากรรมระดับชาตินะครับที่เป็นการก่ออาชญากรรมข้ามชาติอย่างน้อยสองประเทศขึ้นไปนะครับ ซึ่งที่ระบาดอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยจำนวนมากและหลายๆครั้งซึ่งเป็นลักษณะการการหลอกลวงหรือฉ้อโกงประชาชนเนี่ย ในระดับมหภาคนะครับโดยเฉพาะ จากผืนแผ่นดินที่อยู่ในใกล้ๆเคียงประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่เราเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ call center ซึ่งอยู่นอกประเทศนะครับลักษณะของการก่ออาชญากรรมเนี่ยจะเป็นลักษณะของการ ที่ มีองค์กรอาชญากรรมซึ่งมีลักษณะของการแบ่งหน้าที่การงานกันทำนะครับมีตั้งแต่นายทุนนะมีผู้จัดการมี เด็กพนักงานที่ทำเป็นหน้าที่ call center มีผู้เปิดบัญชีนะครับหรือมีแม้กระทั่งคนจัดหา คนเดินทางรวบรวมเงินให้กับกลุ่มแก๊งองค์กรอาชญากรรมประเภทนี้ เพื่อเดินทางเอาเงินออกจากประเทศเราไปหรือแม้กระทั่งส่งผ่านระบบช่องทางการเงินของประเทศที่สามารถส่งได้นะครับแต่วิธีการเนี่ย จะเกิดขึ้นดังนี้นะครับจะมีกลุ่ม ซึ่งเรียกว่าองค์กรอาชญากรรม call center เนี่ย เติบโตอยู่ใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่าง มีการพัฒนาเริ่มต้นตั้งแต่ระดับ การหลอกลวงเล็กๆนะครับในสมัยก่อนก็จะเป็นเรื่องของการคืนภาษีนะครับแล้วก็ไล่มาเรื่องของการได้รางวัลนะครับแล้วก็ไล่มาจนถึงเรื่องการถูกเจ้าเจ้างานตรวจสอบทางการเงินจนกระทั่งขณะนี้ที่กำลังแพร่ระบาดกันอยู่ก็คือเรื่องของการ ติดหนี้ของแบงค์นะครับแล้วถูกเจ้าที่ ดี เอส ไอ ปปงตรวจสอบว่าเกี่ยวพันกับการการค้ายาเสพติดหรือเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายนะครับซึ่ง เหยื่อที่ถูกหลอกเนี่ยส่วนใหญ่ มีทั้งสองประเทศนะครับมีสองประเทศแต่ในนี้ผมจะพูดในเรื่องของที่เกิดในประเทศไทยนะกรณีที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยจะมีคนไทยคนหนึ่งนะครับที่เป็นมอนิเตอร์อยู่ในประเทศไทยโดยมีกลุ่มอาชญากรซึ่งเป็นคนต่างชาตินะครับขณะนี้ในการสืบสวนเนี่ยจะเป็นทั้งจีนทั้งเป็นไต้หวันก็ดีที่เป็นตัวควบคุมการก่ออาชญากรรมเนี่ยนะครับก็จะปรากฏว่าจะมาจ้าง ให้คนไทยซึ่งทำหน้าที่ตะเวนหานะครับตะเวนหาคนไทยกลุ่มหนึ่ง ให้เดินทางไปทำหน้าที่เป็น call center ที่ต่างประเทศที่เขาสามารถ set up เป็น call center เป็นศูนย์โทรศัพท์เถื่อนนะฮะเถื่อนส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไปตะเวนหาคนไทยก็เป็นคนไทยที่ยอมให้เขาเปิดบัญชี ทางทางธนาคารทางการเงิน แล้วก็ขายบัญชีให้ โดยขายสมุดเงินฝากขายสมุด เอ ที เอ็ม บัตร เอ ที เอ็ม ให้กับกลุ่มคนพวกนี้เพื่อเอาไว้ทำอะไรครับเป็นเป็นช่องทางที่จะเอาเงินที่หลอกเนี่ยเข้าบัญชีนี้ขบวนการพวกนี้จะถูกจัดโดยเป็นรูปร่างของการแบ่งหน้าที่การงานกันทำนะครับเมื่อเมื่อเริ่มปฏิบัติการในอดีตสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการ call คือ call มาจากต่างประเทศที่เราเรียก call center เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับศูนย์โทรศัพท์นะครับใช้วิธีการเช่าบ้านนะครับเช่าบ้านแล้วก็เปิดระบบ โทรศัพท์ขึ้นมามีทั้งสิบคู่สายในนั้นนะครับ แล้วก็ ใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์นะครับมีการหมุนโทรศัพท์ผ่านระบบที่เรียกเรียกว่า วี โอ ไอ พี นะครับระบบนี้มันจะสามารถใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยหมุนจากฐานข้อมูลโทรศัพท์ที่เขาซื้อมา จากใครก็ได้ที่เราได้จากระบบโทรศัพท์แล้วก็หมุนโดยใช้ฟังก์ชันของเครื่องหมุนเพื่อศาสตร์เบอร์โทรศัพท์นั้นนะที่หมุนสมัยก่อนเนี่ยไอ้เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏจากต่างประเทศมาเนี่ยมันจะเป็นเบอร์อนโนนนะครับต่อมาก็เป็นเบอร์ ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาโดยโดยซอฟต์แวร์บางตัวสามารถบอกเป็นเบอร์ต่างประเทศนะครับ แต่เบอร์นั้นตรวจสอบไม่ได้นะจนกระทั่งขณะนี้มันสามารถสร้างเป็นเบอร์ของหน่วยงานนั้นๆได้เป็นของแบงก์เป็นของหน่วยงานรัฐบาลเป็นแม้กระทั่งของปปง
พอกดเข้าไปแล้วก็พูดคุยนะครับกับพนักงานปลอม
พอกดศูนย์ไปเริ่มมีพนักงานเป็นๆตัวปลอม
ตัวปลอม
มารับสายแล้ว
ถูกพอมารับสายก็บอกว่า
ปปง
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับ ถามว่าถ้ามีโทรศัพท์โทรเข้ามาบอกว่าเราเป็นหนี้บัตรเครดิต เราควรทำอย่างไร ระหว่างข้อ หนึ่ง รีบกดวางสายทันที หรือว่าข้อ สอง ให้รับสายก่อนแล้วแจ้งตำรวจทีหลัง ถ้าทราบคำตอบแล้วส่งมาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม สอง แปด หก สาม ลุ้นรับของที่ระลึกจำนวน ห้า รางวัล
รายการเดียวกัน ดูเครื่องเดียวกันประหยัดกว่านะครับ
จากทุนประเดิมพระราชทานหนึ่งแสนบาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้